จะ สา ปะทา อาติกัตวา สุนาตุตันติ
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโต เตสัทธะ ยุตตละปัญจสตาธิกานิ ละสหละสหัสสานิอติกันตานิ ปัจจุปปันนกาลวะเสนะ สาวนามาสัสสะ อัฏฐาลสัง สติมังทินังวาลวะเสนะปะนะภุมมะวาโลโหติ ภควโตปริปรินิพพานาสาศาสนายุกาลคณนาสัลลเขตพาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรษา ปัจจุบันสมัย สิงหาคมมาสุรทินที่ สิบแปด ภูมิ วาโล พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีในอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คาละโวจะเอตัมมังคลมุตตมันติณบัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเพิ่มพูนศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาร่วมกันขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศล เพื่อเป็นเครื่องนำตนให้ประสบ ความสุขสวัสดีทั้งในภพนี้และสัมปรายภพในภายภาคหน้า พระธรรมเทศนาที่อาตมาจะนำมาแสดงในโอกาสนี้ คือ มงคลข้อที่ยี่สิบสองว่าด้วยความเคารพ ดังพระพุทธมนต์ดังพระพุทธมงคลคาถาที่ได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า คาละโวจะเอตัมมังคลมุตตมัง ซึ่งแปลความหมายว่า ความเคารพเป็นมงคลสูงสุด ดังนี้ ในพระพุทธมงคลคาถานี้มีข้อความที่จะนำมาพรรณนาสองประการคือ ความเคารพคืออะไรและความเคารพเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร ประการที่หนึ่งความเคารพคืออะไรอธิบายว่าความเคารพมาจากคำพระว่าคารวะ แปลตามศัพท์ว่า ความเป็นผู้หนัก หมายถึงมีความนับถืออย่างหนักแน่นต่อผู้ที่ควรเคารพเช่น ลูกที่มีความเคารพต่อพ่อแม่ ก็คือนับถือพ่อแม่มากไม่จืดจาง หรือราษฎรที่มีความเคารพต่อองค์พระมหากษัตริย์ก็คือจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์มากไม่จืดจาง การแสดงความเคารพมีปฏิบัติกันอยู่มาก สำหรับในโอกาสนี้จะขอประมวลนำมากล่าวเพียงสามประการคือ ข้อที่หนึ่ง เคารพบุคคลข้อที่สองเคารพวัตถุและข้อที่สามเคารพความดี ประการที่หนึ่งนั้นที่ว่าความเคารพบุคคลนั้น อธิบายว่า เราจะต้องเลือกเคารพคนดีที่ควรเคารพซึ่งคนที่ควรเคารพมีสามจำพวกคือ หนึ่ง บุคคลที่มีชาติตระกูลสูง สอง บุคคลผู้มีอายุมาก สาม บุคคลผู้ ผู้มีคุณงามความดี ประการที่หนึ่ง คือที่มีชาติตระกูลสูง บุคคลที่มีชาติตระกูลสูงมาจากคำพระว่า ชาติวุฒโธแปลว่าผู้เจริญด้วยชาติสกุลได้แก่พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์หรือประมุขของประเทศที่ได้รับยกย่องเทียบเทียบเท่ากับองค์พระมหากษัตริย์เช่นประธานาธิบดีเป็นต้น ที่พระท่านสอนให้คนเรามีความเคารพต่อ ผู้ที่มีชาติสกุลสูงเช่นพระมหากษัตริย์เป็นต้น เพราะท่านเหล่านั้น เป็นผู้ที่ได้สร้างบุญกุศลไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน จึงได้มาเกิดในชาติสกุลสูง บุคคลที่มีชาติชาติกำเนิดกำเนิดสูงนั้น จึงได้รับ ความเคารพยกย่องเป็นพิเศษยิ่งกว่าบุคคลธรรมดาเช่นคนไทยเราเคารพองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้ บุคคลประเภทที่สองคือ ผู้ที่มีอายุมาก บุคคลมีอายุ มาจากคำพระว่าวยวุฒโธแปลว่า ผู้เจริญด้วยวัย ผู้เจริญด้วยวัยบุคคลประเภทนี้เราควรแสดงความเคารพยกย่อง เพราะคนที่มี คนที่มีอายุยืนจัดว่าเป็นคนมีบุญเพราะ ถ้าคนเราไม่มีบุญ ถ้าคนเราไม่มีบุญแล้วจะมีอายุสั้นดังนั้น พระท่านจึงสอนให้เคารพยกย่องบุคคลผู้มีอายุมาก และธรรมเนียมไทยเราก็เคารพผู้อาวุโสซึ่งมีอายุมากกว่าเช่นนิยมเรียกผู้มีอายุมากว่าพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายเป็นต้น การเคารพผู้มีอายุมากจึงจัดเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยเรา บุคคลประเภทที่สามคือผู้มีคุณงามความดี บุคคลผู้มีคุณงามความดีมาจากคำพระว่า คุณวุฒโธ บุคคลประเภทนี้เราควรแสดงความเคารพยกย่อง เพราะเป็นคนที่ประกอบคุณงามความดีเป็นตัวอย่างที่ดีบุคคลเช่นนี้ แม้จะมีชาติสกุลต่ำหรือมีอายุน้อยเราก็ควรเคารพยกย่องเช่นในทางศาสนาเราเคารพพระพุทธเจ้าองค์พระบรมศาสดาและพระสงฆ์สาวก ผู้มีความประพฤติปฏิบัติดี ส่วนในทางโลกนั้นเราเคารพบุคคลผู้ทรงคุณความดีเช่นองค์พระมหากษัตริย์พ่อแม่และครูบาอาจารย์เป็นต้น หรือแม้แต่ใครก็ตามที่ประกอบคุณงามความดี เราก็ควรเคารพยกย่องเช่น เพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีของคนทั่วไป ตามที่พรรณนามานี้คือการเคารพบุคคลจะได้พรรณนาเคารพวัตถุต่อไป ประการที่สองการเคารพในวัตถุ อธิบายว่า วัตถุที่ควรเคารพมีมากเช่นในทางพระศาสนามีวัตถุ เคารพหลายอย่างได้แก่พระพุทธรูปสถานที่เคารพต่างๆเช่นโบสถ์วิหารเจดีย์ส่วนในทางบ้านเมืองวัตถุที่ควรเคารพ ก็มีมากเช่นกันเช่นอนุสาวรีย์ ของบุคคลที่สร้างความดีไว้ได้แก่อนุสาวรีย์ของพระเจ้ารามคำแหง อนุสาวรีย์ของพระนเรศวรมหาราช อนุสาวรีย์ของสมเด็จพระปิยมหาราชเป็นต้น และยังมีอนุสาวรีย์ของคนไทยอีกมากมายที่ได้สร้าง คุณความดีไว้ เหตุที่เราต้องแสดงความเคารพต่อวัตถุ ที่ควรเคารพนี้ก็เพื่อแสดงให้ประจักษ์ถึงความจงรักภักดีของคนเราเพราะแม้คนที่ทำความดีได้ตายไปแล้วเราก็ยังเคารพกราบไหว้รูปของท่านตัวอย่างเช่น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแม้พระองค์จะเสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว พวกเราชาวพุทธก็ยังเคารพกราบไหว้พระพุทธรูป ซึ่งเป็นองค์แทนองค์ ซึ่งเป็นองค์แทนท่าน หรือแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสิ้นชีวิตไปแล้ว พวกลูกและลูกศิษย์ก็ยังนำเอาอัฐิคือกระดูกของท่านมาเก็บไว้บูชา เคารพความดี อธิบายว่าการเคารพความดีนั้นเช่นเคารพกฎหมายเคารพศีลธรรมเพราะกฎหมายบ้านเมืองเป็นความดีที่ทำให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย ถ้าประชาชนพลเมืองเคารพกฎหมาย คือไม่ฝ่าฝืนกฎหมายเช่นคนขับรถมีความเคารพต่อกฎหมายจราจรไม่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจร ไม่ขับรถเร็วเกินไปชีวิตก็จะปลอดภัยไม่ประสบอุบัติเหตุเป็นต้น ส่วนการเคารพความดีที่เป็นศีลธรรมนั้นเช่น ประชาชนนำเอาศีลห้าข้อไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นงดจากการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในบุตรสามี ภรรยาของผู้อื่นเป็นต้น เมื่อมนุษย์มีความเคารพในศีลธรรมเช่นนี้สังคมมนุษย์ก็จะมีความสงบเรียบร้อยไม่เดือดร้อนวุ่นวายดังที่ปรากฏอยู่เช่นทุกวันนี้ ประการที่สอง ความเคารพเป็นมงคลสูงสุดอย่างไร อธิบายว่า ความเคารพเป็นเหตุให้บุคคลประสบความเจริญรุ่งเรืองไม่ ไม่ตกต่ำความเคารพ จึงเป็นประโยชน์แก่มนุษย์มาก ขอประมวลมากล่าวเพียงสองประการคือความเคารพเป็นเหตุนำความเจริญมาให้แก่ส่วนตัวและส่วนรวม ที่ว่าความเคารพนำความเจริญมาให้แก่ส่วนตัวคือ กำจัดความชั่วออกจากตนเช่นกำจัดความแข็งกระด้างความตีเสมอความลบดูความลบหลู่และความดูหมิ่นผู้อื่นเป็นต้น เพราะนิสัยชั่วแต่ละอย่างเหล่านี้ ต้องนำความเคารพเข้าไปแก้ จึงจะละนิสัยชั่วนี้ได้เช่นคนที่มีนิสัยแข็งกระด้างไม่รู้จักเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เมื่อเรานำความเคารพไปปฏิบัติแล้วจะกลายเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนไม่แข็งกระด้าง ส่วนที่ว่าความเคารพเป็นเหตุนำความเจริญมาให้แก่ส่วนรวม หมายความว่า หากบุคคลผู้อยู่ร่วมกันในสังคมนำเอาความเคารพไปปฏิบัติต่อกัน ก็จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น ในครอบครัว ลูกมีความเคารพ ต่อพ่อแม่ในโรงเรียน นักเรียนมีความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ในหน่วยงานผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ ในประเทศชาติประชาชนมีความเคารพจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และเคารพเชื่อฟังรัฐบาลผู้บริหารประเทศ ในวัดพระสงฆ์ผู้น้อยเคารพพระสงฆ์ผู้ใหญ่ ในโลกประเทศต่างๆเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ ถ้าคนในสังคมทุกระดับ ต่างมีความเคารพต่อกันเช่นนี้จะทำให้เกิดความรักใคร่ความสามัคคีไม่ทะเลาะ วิวาทบาดหมางกัน ในทางตรงกันข้ามถ้าสังคมมนุษย์ขาดความเคารพต่อกัน ต่างมีทิฏฐิมานะดูหมิ่นเหยียดหยามกัน ก็จะทำให้เกิดความเกลียดชังวิวาทบาดหมางแตกความสามัคคี และเกิดสงครามในที่สุด โลกมนุษย์ก็จะประสบความวิบัติ ดังนั้นความเคารพจึงมีประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์อย่างยิ่ง ทำให้สังคมมีความเจริญรุ่งเรือง อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อาตมาภาพได้พรรณนามงคลข้อที่ ยี่สิบสอง ว่าด้วยความเคารพ ให้ท่านสาธุชนได้สดับรับฟังพอสมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย นำความเคารพข้อนี้ไปปฏิบัติ ก็จะเป็นอุดมมงคลแก่ชีวิตของตน คือ เป็นเหตุให้ประสบความเจริญรุ่งเรือง มีอเนกประการดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัย และอำนาจบุญกุศลที่ท่านทุกคน ได้บำเพ็ญไว้ จงได้มาเป็นเครื่องป้องกันสัพพะอุปัติวันตราย ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
พระพุทธเจ้าคาถาตามพร้อมกันนะคะ อันธมยังสาธุกาลังกโรมาเส สาธุ สาธุ ส ธุ อันธมยังสรณคมนานุสรณคาถายโยภนามเส อาหังพุทธังจะธัมมังจะสังฆังจะสรณังคตา อุปาปจัตตังเทเสสิภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณังสังฆัสสะทุกขาปมุจเจ ยะถาปลันตเรยะหังสัมมาสัมพุทธัสสะพนัง พุทธนิสรณะเสวะกะเทียสังอนาคเต กายเยนะวาจายะวเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวติตุงวะพุทเท กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวติตุงวะธัมเม กายเยนะวาจายะวเจตสาวา สังเฆกุกัมมังปะกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะสังเฆ สุทินังวัตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสวัคยาวหัง สุขังโหตุ สุทินังวัตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสวัคยาวหัง พลังโหตุ สุทินังวัตเมธานัง ปริสุทธิทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโหตุ อาขอเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำและรับพรค่ะ
ยะถาวลิวหาปุลาปลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนลโสยถามณิโชติลโสยถา วิวาชันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ท่านจะ ลาพระสงฆ์พร้อมกันนะคะ อังคานิมยังภันเต อาตุฉามะ พหุวิจาชยังพหุสรณิยา
ยัสสะธานิตุมเหกลังมัญญะถา
สาธุภันเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ไม่ไม่เสียงดีมากเลย เสียงเข้าดีมากเลย
ดีนะที่มันเสียงดีถ้ามันเสียงไม่ดีจะลำบากใจกัน
<laughs> ปอของพี่เหรอ เสียงดีมาก